อย่าปล่อยให้รถในฝันหลุดมือนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS สามร้อยดี AMG Premium คันนี้เลยนะครับ ตัวจริงเนี่ยหล่อมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่ได้รหัส สามร้อยดี นะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ มาจากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเทอร์โบ สองพัน ซีซีนะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ ไนน์จี Tronic ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ power dome เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดแต่ง AMG นะครับมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าแบบ AMG นะครับ ไฟหน้านะครับทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูสปอร์ตมาก ๆ มาพร้อมกับระบบ Multi Beam LED มี Daytime Running Light ตัวโคมไฟให้เรียบร้อย นี่เลยครับล้อแม็ก Double Spoke Bicolor ขนาด สิบเก้า นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกนะครับ เป็นแบบ หก pot ด้วยกันนะครับ รวม ๆ แล้วนะครับ ชุดเบรกกับชุดล้อเนี่ยกว่า สองแสน บาทเลยนะครับ หลังคาด้านบนเป็น Sunroof นะครับ เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ประตูทั้ง สี่ บานก็เป็น frameless ทั้งหมดนะครับในรุ่น CLS นะครับ body นี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับใช้เป็น สิบ ปียังไงก็ดูไม่เก่าไม่เอาแน่นอนนะครับไฟท้ายแบบ LED นะครับสวยงามนะครับกันชนด้านหลังเป็นแบบ AMG ปลายท่อคู่อลูมิเนียม diffuser ด้านท้ายนะครับมี Parking Sensor ให้ถึง หก จุดด้วยกันนะครับเชื่อมกับตัวระบบ Blind Spot ด้วยนะครับติดสปอยเลอร์ diff ด้านหลังนะครับนี่เพิ่มความสวยงามนะครับดูไม่โล้นๆนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดเปิดที่ตรงนี้เลย ลึกมาก ๆ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังลึก ๆ เลย ถุงกอล์ฟเนี่ยใส่สบาย ๆ เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับ เข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ได้เลยนะครับ เรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ หรือว่าสนใจ CLS แต่งเท่ ๆ คันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกนที่ คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในได้แบบนี้เลยนะครับ นี่หรูหรานะครับ แล้วก็ดูไฮเทคนะครับผมตัวเบาะหนังนะครับ ใช้วัสดุแบบหนัง Nappa นะครับ มีความนุ่มละเอียดนะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ มี memory นะครับทั้ง สาม ตำแหน่งทั้ง สอง ฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวาพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตท้ายตัดเป็น paddle shift นะครับ แล้วก็มี touch control นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทางด้วยเช่นเดียวกัน ตัว trim ลายไม้นะครับเป็น Black Ash Wood นะครับ ข้อดีก็คือไม่เกิดรอยนิ้วมือง่ายๆนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น Full LCD แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งคนขับก็เป็นการแสดงผลแบบ LCD นี่เลยนะครับ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้นะครับ Sport นะครับ Classic หรือว่า Progressive แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ของตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นมัลติมีเดียหน้าจอ command นะครับ นี่สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Burmester ไฟ Ambient Light นะครับรอบคันปรับได้ หกสิบสี่ สีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัว Blind Spot Assist นะครับ Head Up Display นะครับแสดงข้อมูลที่กระจกฝั่งคนขับได้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Distance Pilot Distronic ที่ถูกตัดไปในรุ่น CLS สองศูนย์ศูนย์ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้ครบกว่านะครับได้ได้ออปชันเต็มเต็มเต็มๆเลย อุณหภูมิแอร์แยกเป็นแบบ two zone นะครับ มี Analog Clock นะครับตรงกลางนะครับ เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวรถ มี Wireless Charger ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่วัสดุของเขานะครับหรูๆเลยนะครับผมไปลองนั่งดูด้านหลังกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะนั่งหลังไม่สบายนะครับเขาปรับดีไซน์เบาะให้ค่อนข้างลึกลงนะครับทำให้เพิ่มพื้นที่ของ headroom ข้างบนนะครับแล้วตรงหลังคา headroom เนี่ยเขาก็เว้าขึ้นไปด้วยนะครับนี่นั่งสบายรองรับ ISOFIX นะครับใส่คาร์ซีทเด็กได้เลยนะครับพ่อบ้านสายซิ่งนะครับผมมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังข้างหลังก็จะมีช่องเสียบนะครับเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็ ยู เอส บี Type A นะครับด้านม่านด้านหลังก็ปรับไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ม่านด้านข้างแล้วเพราะว่ากระจกเขาค่อนข้างเล็กด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้ก็มีแอปพลิเคชันสามารถเชื่อมต่อแอป Mercedes Me ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกับ Mercedes-Benz CLS สามร้อย ดี AMG Dynamic คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับราคาสุดพิเศษนะครับได้รถเท่ๆแบบนี้เลยนะครับในราคาเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ เบนซ์ เค ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ